สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาบอกวิธีการเล่นโทรศัพท์แบบครูไม่เห็นค่ะ มาดูวิธีกันเลยค่ะ อ้าวนักเรียนหายไปไหนนะ เออช่างเถอะ อ้าวจากนักเรียนวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องการทำอันนี้นะคะ นักเรียนกลุ่มนี้น่ารักมากเลยค่ะ อ่านหนังสือเก่งมากอ่านหนังสือเก่งมากเลยค่ะ
ครูขาหนูขอไปห้องพยาบาลได้ไหมคะหนูปวดหัวค่ะ
อ๋อได้สิจ๊ะ
โถ่เอ้ยครูบ้า เฮ้ยโง่เอ้ย
นักเรียน เดี๋ยวคุณครูนะคะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องศิลปะนะคะอุ้ยนักเรียนสองคนนี้น่ารักมากเลยค่ะ อ่านหนังสือเก่งจังเลย
ค่ะขออนุญาตไปจัดซุ้มค่ะ
ซุ้มอะไรเหรอจ๊ะ
ซุ้มยาเสพติดค่ะ
คุณครูอะไรเหรอจ๊ะเดี๋ยวครูจะได้โทรไปบอกให้
ครูแดงค่ะ
โอเคจ้ะ ไงครูแดงจ๋าครูแดงคะ
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวคุณครูอ่ะเขาจะเดี๋ยวเด็กห้องชั้นสองคนอาจจะไปช่วย คุณครูจัดของนะคะ
จ้า
จ้าค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆคะไปช่วยคุณครูแดงจัดของได้เลยจ้าคุณครูอนุญาตจ้า
ค่ะคุณครู
ทำไมเด็กห้องครูอังคณาไม่มานะ
ข้อคิด
ข้อคิดของการเล่นเกมในห้องเรียนนะคะ คือไม่ควรเล่นเกมหรือโทรศัพท์ในเวลาเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเด็กๆเล่นโทรศัพท์ทำไมนี่มันต้องโดนตี
ขอบคุณค่ะคุณครู